พ่อครับ เราไม่เห็นในเกมแล้วเขาโมโหเขาจะวิ่งหนีพ่อ เห็นในเกมป่ะแล้วเขาโมโหเขาจะวิ่งหนีพ่อ
วันนี้ปั้นกินอะไรลูก
มาม่า
มาม่า ชอบไหมครับ
พ่อ
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหคำโตเลย